ภารกิจปลากระพง100โลอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยขอคำหนึ่งครับปลาเมื่อกี้ปลาอะไรปลาอุ้ย
ปลาอุ้ยครับ
<laughs> โอเคครับ โอ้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  ดูลอกกับปลาดิ
สุดยอด
ปลากินลอกได้เลยอะ
เข้าไปติดก่ำแล้วครับทำยังไงดีครับมันเหนียวจนออกไม่ได้ครับ
ว้าวว้าวสาวกันมาเลยนะคะ อืม อุ้ยได้คู่
เช่นเคยครับนะเห็นถ่ายบนรถแบบนี้เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เลยนอกจากออกไป test รอก test สาย test คันนะครับผมวันนี้มีภารกิจอะไรครับเฮียของ
วันนี้เป็นภารกิจปลากระพง100โลครับจะไปแถวบางปะกงเป็นบ่อตกปลากระพงที่เขาบอกว่ามีกระพงไซส์ใหญ่ผมได้เอา รอกแล้วก็เอาคันตัวใหม่นะฮะจะเปิดตัว 2024 นะครับมีสาย PE ตัวใหม่ด้วยครับเดี๋ยวจะไป test ให้ดูนะครับเดี๋ยวไปชมกันครับ ถึงบ่อแล้วนะฮะดูบรรยากาศบ่อนะครับ นี่คือคันรุ่นใหม่ที่เราผลิตเป็นคัน Strong Fish รุ่นซอมบี้ตัวนี้มีทั้ง bait และ spin เป็นคัน weight 10-20 จะไม่แข็งมากนะครับ
เห็นมีซีลมาด้วยใช่ไหมครับตัวนี้
ครับเนี่ยฮะซีลแกะให้ดูนะฮะ ซีลอย่างดีเลยนะฮะดีที่สวยนะฮะแล้วก็
สีสวยมาก
ด้ามจับตรงท้ายจะเป็นตรงเบสบอลนะครับ
ปั๊ม Strong Fish มาด้วยนะครับผมตัวนี้
เนี่ยฮะปั๊ม Strong Fish ตรงมือจับจะเป็นยางกันลื่นนะฮะเซาะร่องเพื่อให้กระชับเข้ากับมือเวลาส่งสายตีเหยื่อจะไม่มีการหลุดตัวปอกบนเนี่ยฮะเป็นฟอรูเลยนะฮะเป็นอลูอย่างดีเลยนะฮะไกด์ที่วางเนี่ยฮะเป็นไกด์ทรงเคเลยนะฮะเห็นไหมฮะมีทั้งหมด10ตัวด้วยกันนะฮะ bait เนี่ยจะมี10ตัว spin จะมี7ตัวนะฮะ Strong Fish รุ่นซอมบี้นะฮะ
โอเคครับผมขอดูรอกหน่อยครับใช้เป็นรอกตัวไหนครับวันนี้
นะครับ นี่ครับรอกที่เราใช้นะฮะตัวนี้สีเข้ากันกับตัวคันเลยนะฮะเป็น Fish King Max นะฮะตัวนี้มีระบบติ๊กเสียงปลาลากด้วยนะฮะนวงแม่เหล็ก10 เมตรนะฮะเฟืองเป็นเฟืองทองเหลืองนะฮะ นี่ครับ
นี่ครับ
เรามีสาย PE ตัวใหม่นะฮะสาย PE ถัก 12+1 ตัวนี้เลยครับแบรนด์ Fish King นะครับเราลอง test กันอยู่ที่ PE 1ปลายักษ์แต่เอา
อันนี้ปลายักษ์ใช่ไหมครับ
PE 1 เองเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผ่านไม่ผ่านว้าวสีสวยมากนะครับที่ผมเห็นเนี่ย นี่ครับสวยงามนะฮะดูสีสัน
แพ็กเกจดีมากนะครับตัวนี้
ใช่มันจะนุ่มจะเหนียวแน่นอนแค่ไหนครับเดี๋ยวไปชมปลากระพงยักษ์ไซส์นี้ครับที่นี่ครับ
มาแล้วนะครับผมนี่นะครับตัวแรกของวันนะครับผม จะเปลี่ยนเหยื่อไปนะครับ ชันสวยมากนะครับ
โอ้โหยิ่งโดนแดดนะ ดูดิ เนี่ยดูโดนแดดยิ่งวาวเลย สวยเลย แต่มานะครับ นี่ครับ ดูนะครับ นี่ครับ อุ้ย อุ้ย
อุ้ยเรียบร้อยเลยครับผมขอคำหนึ่งครับปลาเมื่อกี้ปลาอะไรปลาอุ้ย
ปลาอุ้ยครับ
<laughs> โอเคครับผม
ดูเบ็ดครับเห็นแล้วยังครับว่าง้างงี้เลยครับไม่ได้เตรียมเบ็ดมาแม่งง้างเลยเบ็ด
อันนี้ผมก็มา test ให้ดูอีกบ่อนะครับไปบ่อที่แล้วก็เป็นปลาเล็กไซส์โลกว่าอะไรประมาณนี้อันนี้ผมมา test ปลายักษ์ให้ดูเลยแบบชุดเดิมเลยครับเป็นซอมบี้นะครับกับรอกมินเนี่ยนนะครับตัวนี้มา test ให้ดูกันอีกบ่อหนึ่ง 3-4 ขึ้นแน่นอนนะครับไม่มีปลาเล็กแบบรอบที่แล้วนะครับ นี้มันกว่าเดิมแน่นอนสายที่ใช้เป็น P1 นะครับผม
สายนี้รับน้ำหนักได้กี่โลคะเนี่ย
25 ปอนด์นะครับตัวนี้ก็รับได้ประมาณ10กว่าโล2โล13โลสบายนะครับนะ อุ้ย อุ้ย
ปลาอะไรนะ
ปลาอุ้ย <laughs> มันจะได้คลิปอยู่แล้วว่า โอ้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 
โอ้
มาแล้ว ยอมเถอะ
อ๋อ
ตัวแรกนะครับกับรอกมินเนี่ยนดูรอกกับปลาเลย
สุดยอด
ปลากินรอกได้เลยอ่ะ นี่นะครับผม
ทำซอมบี้
ไปน่าจะมี6แน่นอนเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปนะครับ
ลอก
ตอนนี้สถานการณ์เป็นไงครับพี่คอง
คานเข้าไปติดก่ำแล้วครับ ทำยังไงดีครับมันเหนียวจน <laughs> ออกไม่ได้ครับ เฮ้ยยังมีปลานี่
ปลายังอยู่นะครับผมมาแล้วนะครับ ไม่ขาดด้วยนะครับ มาแล้วนะครับผม
ดูนะครับ ไม่ขาดด้วยนะครับ ออกมาได้จนได้นะครับตอนนี้ ติดนิดเดียวเลยครับนี่นะครับได้ไซส์เลยนะครับกินปลาบ้างนะครับนะฮะ นี่ครับเห็นไหมฮะได้ไซส์เลย
หมด หักไหม
นี่นะคะตัวที่สองของนัทเอง
ได้แล้วนะครับสำหรับตัวที่2นะครับผมกัดเต็มปากเต็มคำแบบนี้สายทาง12+1 PE 1เอาอยู่แน่นอนครับไซส์นี้7กว่าๆนะตัวนี้นะ
ใหญ่มาก
สุดยอดครับ
ว้าว
รอกสีสวยมากเคยเห็นที่ไหนกันไหมนะคันก็สวยนะครับซอมบี้ตัวนี้ใช้เหยื่อได้ครอบคลุมนะครับตั้งแต่8กรัมถึง25กรัมเลยคันออกมาไม่ได้แข็งมากนะอัดกำลังสนุก ดื้อมาก
ได้แบบรัวๆเลยนะคะ
3ตัวติดไปแล้วนะครับผมเซตนี้อีกแล้วครับรวมเป็นชุดๆเนี่ยถูกมากเลยนะครับกับปลาไซส์นี้บอกได้เลยว่าคุ้มค่าแน่นอน
ค่ะเอาแล้วนะคะ <laughs> อุ้ยทางปลาทั้งช่างเต้เลยนะคะ ว้าวโอ้โหโอ้ อุ้ยได้คู่ ว้าวว้าวสาวกันมาเลยนะคะ นี่ตัวที่เท่าไหร่แล้วนะได้เยอะจัดลืมแล้วอะตัวที่สี่
ลืมแล้วไม่ได้นับเลยอ่ะ
<laughs> ไปของป้าก็ไปของป้าก็นี่ของเฮียฮองนะคะโอ
ครับงัดกันเห็นเลยนะครับตัวนี้ใหญ่นะฮะ
้ ใหญ่มากนะคะสายเราสู้ไหวไหมคะเฮียฮอง
โอ้โหสบายมากครับปลา 5-6 โลนะฮะตัวนี้ต้องมี 7-8 โลได้มั้ง
อ๋อ
นี่ตัวนี้ใหญ่มากนะ
ทั้งน้ำหนักทั้งความดุนี่คือสายเราเอาอยู่จริงๆนะคะเนี่ยวันนี้8 โล
7-8 โลนะฮะตัวนี้โหก็ถือว่าใหญ่เดี๋ยวนี้มาดูรอกตัวนี้นะนี่คือรอกตัวใหม่ Fish King Max นะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดหมุนนิ่มนะฮะลื่นนะฮะ อัดปลาดีนะฮะนี่ครับรอกดูครับดูดึงปลาไซส์ใหญ่นะฮะกระพงที่นี่ใหญ่มากดุด้วยครับ ดูปลาดึงฮะเห็นไหมฮะ ปลาค่อนข้างใหญ่นะฮะที่นี่ ครับอัดปลากันดูฮะ นะคัน action สวยนะฮะ weight ติด20นะฮะแต่ไม่ได้แข็งอย่างที่คิดนะฮะเล่นปลาช่อนกระพงนี่ผมว่าแจ๋วเลยนะฮะดูปลานะฮะ ครับ โอเคเลยนะครับนี่ครับ วันนี้ภารกิจสำเร็จไหมมาดูกันครับเปิดถังให้ดูเลยนะครับ นี่ปลาไซส์ 6-7 โลขึ้นนะฮะเดี๋ยวมาดูถังนี้นะฮะถังต่อไปนี่นะครับ นี่ถังที่2นะครับอ้าวมาดูถังที่3ปลากำลังดิ้นเลยนะฮะ ถังที่3ดูไซส์ปลาดิฮะดูไซส์แต่ละตัวที่หิ้วขึ้นมาใส่นี่
โอเคครับ
ครับเดี๋ยวดูถังที่4ยังไม่หมดเลยนี่วนมาฝั่งนี้ถังที่4นี่อีกถังนะครับทั้งหมด4ถังภารกิจวันนี้ถือว่าสำเร็จนะครับโอเคนะครับ ครับวันนี้ภารกิจก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับปลากระพงสมบูรณ์มาก ปลาสู้แรงดี
สายเป็นไงบ้างครับสายวันนี้ที่ใช้
สายตัวนี้แบรนด์ Fish King นะครับเป็นสาย PE ถัก 12+1 เป็นสี multicolor เป็นสีสวยงามมากแล้วความเหนียวความลื่นความ
ครับผม
smooth สมบูรณ์มากครับ
เห็นวันนี้เข้าล้อมไปรอบนึงด้วยใช่ไหมครับเข้ากระชังไปรอบนึงวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ปลาวันนี้มันค่อนข้างจะกินใกล้กระชังที่ให้เหยื่อผมเลยตีเฉียดเฉียดกระชังที่ให้เหยื่อปรากฏว่าเจอไซส์ใหญ่ 7-8 โลมันวิ่งเข้ากระชังเลยครับติดกระชังเยอะตั้งนานเยอะไม่ออกวัดยังไงก็ไม่ออกดึงตรงยังไงก็ไม่ออกผมก็ต้องเปะปลาปล่อยทิ้งไว้เลยให้ปลามันว่ายออกเองครับถึงเอาออกมางัดได้เดี๋ยวคอยติดตามชมเลยนะครับจะมีวางจำหน่ายในเร็วๆนี้นะฮะสาย PE แบรนด์ Fish King 12+1 ครับ
ฝากน้าๆด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมวิดีโอใหม่ๆของเราด้วยนะคะ